แต่ได้มาปุ๊บผมมาจับด้วยกูก้อนนี่
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียเบียร์ ดั้มซิ่งครับผมวันนี้ มาสู่ปลาครับ ก็เลิกงานมาพอดีครับเลิกงานช่วงบ่ายครับ ก็ เลยมาสู่ปลากันต่อครับนี่ มาสู่ปลาเกือบแห้งแล้วครับนี่ นี่ทีมงานก็
ปลาเริ่มโผล่หัวแล้วว่าแต่
นั่งกัน อนุงตุงนั่งครับ ปลาก็เริ่มวินแล้วครับเพราะน้ำยุบลงก็ มันคือมีแท้มันมีปลาป่ะนี่ เราพาไปดูแผนกคุมเครื่องสูบหน่อย คุมเครื่องสูบโดยสามารถครับ สูบใส่หน้าแล้วครับนี่แค่ฟางไว้ เอ่อ ฟางเน่าก็ข้าวสวยครับ ไปไหน อีกโดนมาเสียง
อีกประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เกี่ยวหรือมึงอ่ะ
เออมานี่ก่อนใส่ ใส่หันขางมึงส่งผมหันขาง แองส่งผมไหม
หีหวะหีหวะ
กูว่ามันแตกอ่ะ แต่มึงไปเที่ยวงานมาแรงนะมึงแตกเลยเหรอ
ลองน้ำ
อืมแย่อยู่ นี่ ฝั่งนี้ก็ หา ปลาไหลครับ ภาษาลาวก็หาเอียนแหละพี่น้อง นี่ ได้ไปแล้วสองตัวครับ พงยัง อย่าว่าพงเอียนนะ นี่ แกเป็นเซียนเก่าครับนี่เซียนเก่า หาเอียนหาปลาไหลครับ แต่อยู่ได้กินน้ำน้ำเหล้านี่ละเวลานอนบอดินนะ เอาไมโครวะเอาไมโครวะ เกือบแห้งแล้วครับนี่ ก็ น่าจะอีกไม่นานเกินรอครับ ไม่นานเกินรอ ทีมงานเราก็นี่ครับพร้อมครับพร้อมจับแล้วครับนี่ดู เครื่องมืออุปกรณ์เราครบครับ แม่มึงเติมน้ำรถไถยัง ถ้าบุญว่ามีบ่วะ เอาไหมเอาไหม โอ้ดูครับนี่โอ้ นี่ครับ หาตั้งนานครับนี่
อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้นี่บอกแล้วครับ ผมบอกแล้วว่า ได้อยู่ได้กินกับน้ำเหล้านี่นะครับนี่เบิ่งเอียนครับ เอียนแท้แน่นอนครับนี่ นี่โอ้ตัวใหญ่ครับแม่นจับแม่น ยกยกยก เออตัวใหญ่มากครับนี่ ออกหูแล้วนี่ โอ้ตัวใหญ่ครับ บอนี่มันออกหูนี่นี่ นั่นแหละเออแถวนั้นแหละนั่นมัน เห็นมันกระโดดออกมาเลย ห้อยห้อยแดงถือขึ้นได้ล่ะ นี่บอกแล้วครับว่า แกนี่หมานจริงๆครับ บาวีนี่ใช่เนาะ หากินหมานมากครับ บาวี สุดยอดครับสุดยอดเดี๋ยวแกก็จะหาไปเรื่อยๆครับนี่ เปิดเปิดหญ้าออกไม่รู้ก็แทงอะไรเงี้ยครับได้กินครับ นี่ครับแกสายบูครับคนเดียวเลยครับ
โอ้ยผมทำผมเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขนาดนี้เรา
โอ้
พี่โน่ขาวเลยล่ะ
ทีมงานผมนี่ หยุดงานนี่มีแต่รอๆครับไปตัดผมมา แองส่งผมมานี่ไหมก็เป็นตะเตะแต่วะ เพิ่ง
เออมันต้องหมดเนี่ย
ส่งผมมันไหม เอฟ ซี นี่ครับเจอตรงไหนนี่ แตกครับ <laughs> แตกแน่นอน
อยู่ว่า
เออยับนะ อู้อย่างใหญ่เลย
ถ้าอยู่เชียงใหม่ก็คือจะมามันรู้แบบว่า
ยังไม่ทันยุบอยู่ไหม
ว่าจะเอาป้าไปไป ใครน้องก็แหล่ แล้วมันเป็นกุญแจรถกูบ่ กูบ่ รู้เลย แบตมาเลย แต่แต่กูออกมาหมดแบตไปสี่ตัว
แกก็หาแกไปเรื่อยกันครับ ทีมงานก็นั่งถอนครับ ถอนไป โอ้ แผนกเครื่องก็คุมเรื่อยๆครับคุมเครื่องเรื่อยๆเติมน้ำ เฮ้ย มันก็เอาน้ำขี้ไล่ใส่เลย หมอน้ำมันจะมาสอดบ่ติ เห็นเห็นเห็นตัวใหญ่ปะ ถามคนตั้งสูบครับเห็นเห็นเห็นตัวใหญ่บ่อนวะ
โอ้เร็ว
ฮะ จับมือไง อืม
มือมันเปื้อน
อืม
รถตู้ไฟแดงไง
ปลาไหลครับปลาไหลโอ้
ไอ้นม โอ้ แต่ว่าไอ้มวยปล่อยบอกว่าไป
นี่ครับดูการหาของแกนะครับแกจะเปิดหารูมันครับ เปิดหารูไปเรื่อยถ้าเห็นรูแทงเลยครับไล่ แทงหาเลย ไม่ธรรมดาจริงๆครับปาวี เฮ้ยเอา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 ปลาไหลปลาไหลนั่นนั่นน่ะนั่นนะแม่ เอาเอาในหูในหูน่ะนั่นละนั่นละในหูแหละมันออกมาแล้วว่างั้นน่ะ
ผมเห็นอยู่
ฮะ ในแม่นี่แม่ในหูนี่แม่มันออกมาแล้ว
เอาแล้วมันเรียนก่อนขึ้นแล้ว
เออมันเข้าไปขึ้นล่ะ
มันมีคนมาคุยให้ที่นี่
ไปแม่ โอ้ครับนี่ดูการหาไงไม่ใช่ธรรมดาครับนี่ โอ้สุดยอดครับสุดยอด โอ้ ของแท้วะ นั่นนั่นน่ะ บอลแล้วนะออกมาแล้วนั่นนั่นน่ะ อันนี้ นี่ครับดูกันใกล้ๆครับ
ขาดบ่อน ขาดที่นี่ปะจาน นี่คุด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 
ขุดเลย
แห้ง
ขุดแห้งยังไง นั่นดิ นั่นอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว
เกียร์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 
นี่ครับโอ้ บอกแล้วครับไม่ธรรมดาจริงครับเออนี่ตัวนี้อยู่นี่นี่
บอสตัวนี้ตัวใหญ่เด้ ว่าคุณยังคุณเนี่ยปู
<laughs>
เออ
โอ้นี่ครับ นี่ ไม่ธรรมดาจริงครับนี่
นี่ตัวนึงอยู่นี่
สังเกตหางครับนี่โอ้
จนขาดมั้งมัน
โอ้แม่นยกแม่นยกยกแม่นแม่น นี่ครับ ตัวที่สองครับนี่โอ้
วันนี้จังคุณคุณดัก
บอสนี่แม่เอา
เคลียร์ออกร้อนๆนั่นได้ไหมล่ะ
เจ้าขึ้นมาแท่งนี้เลย
เดี๋ยว จานมันลงมาลางนะ
ดักไว้บ่
อืม
แข็งเลยทางหลัง
นี่คุณคุณโน้น เบิ้งเบิ้งพวกมันวางจะไปทางไหน
หมดเลย อีก
คุณต้องหอดแข็งๆนะปู
โอ้ โอ้ ตกน้ำ นี่นี่มันอยู่นี่มังหันนี่
คุณลาดไป
นั่นนั่น
เฮ้ย
บ่ถือบ่ถือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหูขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดขุดขุดได้แล้ว
เดี๋ยวนั่นน่ะเอาไหมเอาไหมเออนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยสองตัวสองตัวเฮ้ยเออเอาไหม โอ้ เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม เออ โอ้สามครับเต็มทีครับ นี่ไม่ธรรมดาจริงครับนี่
เออจับเอา
นี่ โอ้นี่ครับโอ้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจานขุดขุดน้ำตัวเครื่อง
นี่ไงนี่มันมีทำอยู่ไหม
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไล่ตัวตรงกับแมนหูมันนี่
โอ้ เกือบขาดไปแล้วนี่
นี่ขุดขุด
มากโอ้เกือบขาด นั่นนั่นหางมันเม่นมั้นี่นี่นี่ไหมเขาไปนี่แล้วหันนี่ นี่ไหม
แมน
เมียนมั้ นั่นดิเขียมมัน อืม นี่ครับ
วางตรงไปหุ่นล่ะตัวใหญ่อ่ะ
ตัวไหนเดือด
เออตัวที่มันอยู่นี่มันใหญ่เติบเลย
นั่นแหละ เออมันมีสำนีบ่ มันหลายตัวว่ามันเลยแนมไง
ส่วนมากมันจะขึ้นแต่ในคู่เลย
โอ้หมานครับหมานดี
ฮะ คุณอ่านไหม ตัวที่มันเล่นนี่ตัวใหญ่อยู่เลยจ้ะ
แมน เออนายพรานของเราครับ โอ้ สุดยอดครับสุดยอด นี่ เต็มคูเลยครับ มีแต่แบบใหญ่ๆเลยครับนี่ ดู มีแต่แบบโอ้ คัน คนปากเป็นก็ว่าหน้าขี้ไปแล้วครับนี่ไงแห้งครับ เกือบซ้ำแขนหมดแล้วครับ เออ เอา เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลำลา เอฟ ซี ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวไปหาเครื่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสียเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ